นั่งกันเร็วนั่ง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 เอานั่งเอาสวัสดีค่ะแล้ว one two three <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปอปายสุขุสุขคนจ้า วันนี้มาพอกับแม่ชบาอีกแล้วในช่องแม่ชบาพาพาอย่างลูกพาแซ่บวันนี้แม่ชบาพามากินตำบักนัดตำบักนัดได้นี่จ้ะตำบักนัดอันบักนัดเขียวๆไหมเพราะมันบักนัดสีเหลืองๆเนี่ยมันคือบักนัดดิบนี่แหละมาจากพี่น้องมากินกับแม่ชบาแซ่บใครเคยกินบ่ตำบักนัดอืมบักนัดอันนี้ข้าวโพดลูกนั่นข้าวโพดผักก็ไม่มีอย่างมือมันผักสลัดกับผักบุ้งลูกกินข้าวโพดข้าวโพดแซ่บแซ่บหวานมันบ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้มันมันหลามันห่อนไหมไปเห็นมื้อนี้ก็เลยซื้อมามาจ้ามากินนะพี่น้อง <laughs> มากินน้ำแม่ชบาใส่ช้อนซดเด้อมันเป็นน้ำว่าแม่นข้าวเที่ยงบายกินข้าวไปแล้วเฮ็ดงานอยู่บ้านไหมเมื่อยปวดหลังปวดเอวเขาเลยมาตำบักนัดกินชบานะผักผักบุ้งกินกับตำบักหุ่งแล้วก็จะแซ่บ หอมมา
อืมอืม
บักนัดกำลังแซ่บบ่ส้มแล้วก็บ่หวานหลาย พอดีกินเลย เจ็บปากเว้ย ครับบ่
จ้าปะ
อืมแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่จ้า อืม ลุก
อะ
จ๋า
แม่
อืมแม่
แม่
อืม
จ๋า
จ๋า
แม่
จ๋า
ก็ตา
อืม พี่จูก็อยู่ไกลค่ะ
อี
อืมไม่ระบาด ก็บ่แหนลูก ก็บ่แหนเอา
เย้
หืม
เย้
อันไหนก็ลูก อ๋อ อืม อืมหวานนี่ดีเขาพูดกันเดียว
เย้ เย้
เย่ ดัง อืมอืมไม่ยอมลูก
เย้
อืมบ้าไปเยบ้าไปเย แซ่บ สวัสดีค่ะไป สวัสดีค่ะแม่ รอน้ำสวัสดีค่ะ รอน้ำแล้ว
กับ กินน้
หืม
ำกินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ
ไปกินน้ำกินน้ำบ่ลูก
กินน้ำ
ครับ แซ่บเอาทิชชู่มาให้แม่น้ำเนยจ้ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลูกทิชชู่ไหมลูกตีลูกไหมอืมทิชชู่มาหืมมาแม่เอามาเอามาเอามาอืมอุ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะเก่งเก่งมาวันนี้แม่พาไปแล้วป้าลา ไปแล้วจ้ามายืนที่พี่มายืนที่พี่มาลาพี่เร็วมามาอืม
มาด้วยนะ
เอาดึงนี่กันเลยลูกเอาเอาเดี๋ยวไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นั้นนะจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>